และเราก็ปิดท้ายอันนี้เป็นเรื่องแปลกสักนิดหน่อย อ่า ท่านผู้ชมไปดูป้ายหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครสักนิดหนึ่ง หมู่บ้านเนี่ยไม่แปลกหมู่บ้านกลางเจริญ แต่วัด ชื่อวัดเสียวสวัสด
ค่ะ
วัดอะไรนะ
วัดเสียวสวาทค่ะ
อ้าว
นี่เป็นชื่อวัดมีป้ายติดอยู่เลยค่ะ
ภาพนิ่งต้องขึ้นมานะ นี่
นี่วัดเสียวสวาทบ้านกลางเจริญอยู่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลต้นผึ้ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร
ท่านผู้ชมแน่นอนใครผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะเกิดข้อสงสัย ก็ได้คำตอบนะครับท่านผู้ชม คุณลุงทองใบอายุเจ็ดสิบคนเฒ่าคนแก่บอกมันมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่ค่ะ เนื่องจากที่นี่มีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นเสียว ต้นเสียวมันจะขึ้นตามโพนริมลำน้ำค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดด้วยว่าวัดเสียวสวาท
ต้นเสียว
ต้นเสียว
ขณะที่เจ้าวาดวัดเสียวสวัสดิ์รูปที่เจ็ด
ท่านบอกว่าชื่อวัดเสียวสวาทเนี่ยมาจากวัดอยู่ติดลำห้วยปลาหาง ซึ่งลำห้วยปลาหางเนี่ยจะมีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นเสียวเนี่ยมาก มันเป็นไม้ที่เหมาะในการเอามาทำเป็นไม้ฟืนนะคะปลูกง่ายโตเร็วเหมือนมะขามป้อมอ่ะ
ปลูกง่ายโตเร็ว
แล้วก็มันเป็นยาด้วย
ตั้งชื่อตามต้นเสียวส่วนสวัสด
สวาทเนี่ยบรรพบุรุษคนภูไทยโบราณยุครัชกาลที่ห้าเป็นผู้ตั้ง มาจากต้นเสียวกับศัพท์โบราณที่หมายถึงความสุขความเจริญค่ะ
วัดบ้านเฮาก่อนที่มาตั้งวัดกะกกเสียวเกิดหลายแล้วว่าต้นใหญ่ที่สุดก็อยู่ข้างกกโพก็เลยเอิ้นว่าวัดเสียว เขาเอาต้นเสียวมาตั้ง วันนี้สวัสดก็หมายความว่าสวัสดเสวย
มันมีโพนพร้อม
ความโล่งโปร่งสบายเราก็แล้วมารวมกันเป็นวัดเสียวสวัสดดีแล้วเนาะ ก็เลยว่าอยากจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าจักสิไปเปลี่ยนมาเฮ็ดหยัง ชื่อชื่อวัดชื่อๆเฮ็ด <coughs> ชื่อวัดบ้านเฮาเฮ็ดให้คนรู้จักก็ย้อนชื่อวัด คันบ่แม่นชื่อแบบนี้เขาก็บ่สนใจคือว่าแล้วมันบ่แปลกเนาะ
นี่ท่านผู้ชม อ่ะก็เป็นความรู้กันแล้วกัน
ค่ะ
ขณะที่ต้นเสียวนี่ก็มีหลายเสียวด้วยนะ
เห็นว่าชาวอีสานรู้จักกันดีเรียกมีทั้งเสียวใหญ่ เสียวน้อย เสียวเล็ก เสียวป่าค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม และช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อเดี๋ยวไปดูซิว่าเงินดิจิทัล ไปถึงไหนยังไงท่านผู้ชม